ทำไม Panther จึงได้ชื่อว่าเป็นรถถังกลางที่ดีที่สุดในสงครามโลก รถถังกลาง Panther หรือ Panzerkampfwagen Fünf Panther ถูกออกแบบในปี 1942 โดย Maschinenfabrik Augsburg Nürnberg และเข้าประจำการในกองทัพเยอรมันในปี 1943 Panther ได้ชื่อว่าเป็นรถถังกลางที่ดีที่สุด เนื่องมาจากการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวเกราะและอำนาจการยิง ส่งผลให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามอย่างรวดเร็วสำหรับรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตร Panther มีการออกแบบเกราะลาดเอียง ที่ทำให้มันสามารถป้องกันการยิงของข้าศึกได้ดี มาพร้อมกับปืนใหญ่รถถังขนาด 75 มม ที่มีประสิทธิภาพสูงต่อทั้งรถถังและทหารราบ นอกจากนี้ความคล่องตัวสูง ยังทำให้มันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วทำให้ Panther มีบทบาทสำคัญในเชิงกลยุทธ์ของเยอรมนี และกลายมาเป็นต้นแบบในการผลิตรถถังของโลกในช่วงยุคสงครามเย็น